เราจะรู้ไหมตรงที่ไหนอ่ะ
อืมไม่ต้อง
นั่งเด้อ เห็นปะ นี่คืออะไรอ่ะ ตอนนี้เราจะมาอยู่ตรงที่เขาไปจุดธูปไหว้หลวงปู่ทวดกันนะคะ เราไปเอาธูปตรงโน้นแล้วเดี๋ยวไปสักการะหลวงปู่ทวดกัน โครงการพุทธอุทยานนะคะ สวยมากเลย อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อืม ตรงนี้เป็นรูปพระอาทิตย์ทรงกฎ ทรงกฎเหนือหลวงปู่ทวดนะคะ ด้วยกันแล้วเนาะ อืม
หยุดทำไมอ่ะ
โอ้ยร้อนจังเลยร้อนจังเลย
ผูกให้ท่านเลยนะคะ ขอให้รวยๆค่ะ มาคุยได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในวัดอัมพวันนะคะ อยู่ตรงต้นตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ มีคนมาแก้บนเยอะมากเลย มีชุดไทยเยอะมากเลยค่ะ ตามมาดูนะคะ อ๋อ ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก ค่ะ
นี่คือการผูกผ้านะครับ
ลองถ่ายตรงนี้ดิลองเดินเข้าไปถ่ายดิ ลองไปทุกลูก
ไม่กล้าแต่ว่าขอแล้วนะ ให้นมไม่ขอ ลองออกไว้ว่าอีกทีหนึ่ง
กูไหว้เสร็จแล้วอะ
ออกไปจะขอบ้าง
เกี่ยว
เต้นก่อนน้ำพริกเต้นก่อน
จะมาเต้น กิน
เบอร์โทรอื่น เก็บถู ไม่เอามาสิไอ้น้องเอามา น้ำพริกหน่อย น้ำพริกกินชาเย็นไหม
ขอบคุณค่าหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงไปไหนเสียงหน่อย
จะกินชาเย็นน้ำพริกจะกินชาเย็น
เออ น้ำพริกน่าใช้อะไรกันผมร่วงเลยนะเบอร์กระบอก
เต้นเป็นไหม
ไหนเต้น
มันต้องมีเพลง
ต้องมีอ้าวร้องสิ
ร้องสิ
ควานก็ต้อง
ผู้ลืมกระเป๋าย่ามไว้ในห้องน้ำนะครับ ถ้าท่านผู้ใดเก็บได้ขอความกรุณาส่งคืนเจ้าของ
อ้าว
เก็บได้ครับ
อ๋อเขาเก็บเหรอคะ อ๋อ มาดูดิยังไม่กินเอาเก็บไว้ด้วยถือไว้ด้วยอ่ะ
ตาก็บอกนะ
ไปไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่ออัมพวัน หลวงพ่อ
พี่เอาไปใบมั้ยพี่สามห้าหก พี่
ไม่ค่ะ
เออไหวซื้อ ไม่ไม่ไม่ ใหญ่จัง ต้องวาง
เรื่องความ
กินไปเลยกิน
ครับผม